สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศบ้านเรากันในวันแห่งความรักนะครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังดั่งใจใช้ความรักความเข้าใจเสริมส่งเข้าไว้นะ สุดท้ายสิ่งที่ทำผิดทำพลาดกันไปก็จะเกิดการให้อภัยซึ่งกันและกันตามมาในที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมผมผมเองแปลกใจในวันนี้ก็คือ ข่าวในโซเชียลมีเดียนะครับพี่น้อง สังเกตว่าสินค้าเกษตรกรที่ขายดีแทนที่จะเป็นแม่ค้าขายดอกกุหลาบนะ แต่การกลับว่าเป็นพ่อค้าขายมะพร้าวขายดีกว่าเป็นเทน้ำเทท่าเสียกันละเสียนี่กันไรนะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องคนไทยเรามอบมะพร้าวให้กันแทนดอกไม้แล้วหรือครับ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตอบหน่อยสิครับ สงสัยครับพี่น้อง วันนี้ก็มีข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะฮะขององค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะฮะตัวย่อมาเล่าให้ฟัง ก็ตามเคยครับไม่ผิดคาดนะฮะเป็นการคาดการตอกย้ำถึงปรากฏการณ์ลานีญาที่ยังคงทำงานอยู่ฮะตามภาพในคลิปเลยนะครับพี่น้อง ลานีญาพื้นกราฟนะฮะจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะจะมาเห็นไหมครับ ก็จะมาโหเกินครึ่งวงกลมเลยฮะจะมากกว่าปกติเฟสกลางฮะ จะ เฟสกลางและ neutral ฮะซึ่งจะเป็นสีฟ้านะก็จะมากกว่า ตอนนี้ก็ยังคงมีกำลังปานกลางฮะแล้วก็มีโอกาสถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ยังคงมีอิทธิพลฮะ ฉวัดเฉวียนอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คือเดือนนี้แล้วถึงนู่นเลยครับเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพี่น้อง แต่ก็มีโอกาสนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะกลับไปเป็นกลางหรือปกติในเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนปีหกสี่ฮะ ปกติของเขานี่ก็คือว่าการที่กลับไปเป็นสภาวะเหมือนก็เหมือนเดิมฮะฝนตกต้องตามฤดูกาลฮะตามฤดูที่มันควรจะเป็นนั่นแหละครับ อ่าฉะนั้นกุมภาถึงเมษาก็จะมีฝนมากกว่าปกติฮะพี่น้องฮะ ก็เป็นนั่นแหละครับสำหรับภาพถัดไปก็เป็นการคาดการณ์นะฮะยืนยันอุณหภูมิพื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะหรือค่าที่ เขาเรียกว่าค่า เอส เอส ที นะครับพี่น้อง เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะย้ำแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิเฉลี่ยผิวน้ำทะเลแปซิฟิกด้านขวามือพี่น้องฮะเห็นไหมครับคือฝั่งอเมริกาใต้อเมริกานั้นนะเย็นกว่าปกติฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรครับพี่น้องเพราะว่ากระแสน้ำอุ่นบนพื้นผิวน้ำมหาสมุทรเนี่ยส่วนใหญ่ก็มากองรวมกันอยู่ทางฝั่งซ้ายมือคือพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เหนือ ออสเตรเลียนะแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองของอะไรครับ ก็ปรากฏการณ์ลานีญานั่นเองซึ่งลมค้าตะวันออกฮะพัด จากขวามาซ้ายแรงกว่าปกตินั่นเองอย่างมีนัยสำคัญ สำคัญนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไปโดยเฉพาะทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก โดยประเทศไทยของเรานะครับ เรามาเจาะประเทศเลยโดยประเทศไทยของเราอยู่ในพื้นที่สีขาวอุณหภูมิในช่วงฤดูร้อนก็จะอยู่ในค่าปกติไม่สูงมากนะครับ ถ้าสูงมากก็เป็นสีแดงนะครับเหมือนในปีที่ผ่านๆมาซึ่งจะสอดคล้องกับภาพต่อไปนี้นะครับซึ่งเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝน ฮะเป็นแผนภาพกราฟภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนและประเทศไทยเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะ หมายความว่าอะไรครับพี่น้องก็หมายความว่าจะมีปริมาณฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนะฮะโดยแนวโน้มปริมาณน้ำฝนในเดือนกุมภาพันธ์ฮะถึงเดือนเมษายนนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลียจะมากกว่าปกติฉะนั้นสรุปได้ก็คือในฤดูร้อนหรือคิมหันฤดูที่จะมาถึงมาเยือนประเทศไทยเราในปลายเดือนนี้ก็จะร้อนไม่มากนะครับพี่น้องเนื่องจากจะมีฝนซึ่งมีค่ามากกว่าปกติ มาก็สลับตกกันเป็นระยะระยะส่วนจะแรงด้วยพายุฤดูร้อนหรือไม่ก็ ก็ต้องอัปเดตสถานการณ์ติดตามกันไปช็อตต่อช็อตนะครับ พี่น้องเราก็ว่ากันต่อไปกลับมาส่องสภาวะอากาศอันใกล้นะในวันที่สิบสี่คือวันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มวลอากาศเย็นนะอ่อนกำลังลงนะพี่น้องทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นทั่วไปในทุกพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆฮะ และช่วงนี้ก็จะมีฮะพี่น้องลมใต้นะหรือลมตะวันออกเฉียงใต้จากเส้นศูนย์สูตรนะพัดนำความชื้นเข้ามาบนบกเยอะหน่อยอาจจะทำให้มีฝนตกบางพื้นที่ฮะ ในภาคเหนือภาคกลางรวมกทมและภาคตะวันออกนะฮะตามนั้นนะครับและก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะจนถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะฮะ ช่วงนี้ จะมีมวลอากาศเย็นนะฮะ ครั้งนี้ฮะจากโมเดลเส้นไอโซบาร์ที่ผมดูนะฮะหรือพี่น้องดูฮะหรือความกดเส้นความกดอากาศเท่ากันเนี่ยครับ ก็จะมีเส้นเย็นในระดับระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก นะโอ้โหขยับลงมาลึกลึกนะครับลึกถึงกทมเลยก็คาดหมายได้ว่าอย่างนี้นะฮะและลอกใหม่นี้กำลังมันก็จะเป็นค่อนข้างแรงพี่น้องแล้วก็แรงกว่าระลอกที่ผ่านมานะฮะแต่อาจจะไม่ถึงกับต้นมกรานะครับและเมื่อเขาแผ่ลงมาก็จะ ไปทำอะไรครับมวลอากาศเย็นก็จะไปช้อนปะทะอากาศร้อนชื้นฮะ ทำให้มีฝนเป็นแห่งๆได้ประกอบกับมีลมตะวันตกฮะ ลมหรือลมห้าร้อยเฮกโตปาสคาลเนี่ยครับระดับบนสูงจากพื้น ห้าจุดห้า กิโลเมตรและพัดผ่านภาคเหนือพัดเฉียดๆนะครับนะภาคเหนือตอนบนนะครับอาจจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่ในภาคเหนือตอนบนนะครับ ส่วนภาคอีสานก็มีลมแรงนะฮะฮะ แล้วก็อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศานะครับสำหรับภาคอีสานส่วนภาคกลาง รวมถึงกทมและภาคตะวันออกก็จะมีฝนบางพื้นที่นะครับ ในในช่วงนี้ สิบแปดถึงยี่สิบ ฮะเกิดจากลมอ่าแล้วก็จะมีอากาศเย็นตอนเช้าส่วนภาคใต้ฮะโดยเฉพาะตอนบนด้านฝั่งอ่าวไทยเนื่องจากลมตะวันออกแรงขึ้นนะครับพี่น้องก็จะได้รับอิทธิพลของลมนี้โดย ลมก็จะพัดนำความชื้น นะเข้ามาบนบกมากขึ้นจะมีฝนและฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงนี้ฮะ ที่ ทำเครื่องหมายไว้นะฮะ สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์และหลังจากวันนี้ไอ้หลังจากนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไป มวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงฮะทำให้อุณหภูมิเริ่มค่อยๆสูงขึ้นอากาศช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็มีตื่นเต้นหน่อยแต่โมเดลมันยังไกลนะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะฮะ มีการให้เกิดพายุ depression หรือพายุในเขตพายุหมุนเขตฤดูร้อนขึ้นนะพี่น้อง ทางเหนือเกาะบอร์เนียวไปทางเยื้องไปทางทางใต้ของฟิลิปปินส์นะฮะ แต่ต้องมาดูใกล้ๆว่ามันจะไปทางตะวันออกหรือทางตะวันตกถ้ามาทางตะวันตกก็บ้านเราถ้ามาทางออกหรือขึ้นทางเหนือก็ไปทางไต้หวันทางจีนอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวดูใกล้ๆฮะเพราะตอนนี้โมเดลจากผมเช็คดูแล้ว จี เอฟ เอส กับ ทางของ อี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยมันยัง ไม่เหมือนกันฮะเราก็ไม่ไม่สามารถฟันธงได้นะครับพี่น้องก็เอาประมาณนี้ก่อนสวัสดีครับ